ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุภูสุขคน ก็ต้องขออภัยนะครับงวดที่แล้วนี่ ตัดตัวเลขผิดนะครับ ไอชุดโครงสร้างนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ผ่านสัญจรนะครับ4994ตัวเด่นก็ผ่านนะครับเด่น3 4 5 ออก54ล่างแล้วก็94บนนะครับเด่นตัวเนี้ยเด่นบนล่างมันเป็นเด่นบนล่างนะผมจะลงให้กับโครงสร้างเนี่ย จะลงให้ทุกงวดนะครับไอ้ สำหรับไอ้เจ้าตัวเด่น นะ สำหรับ ท่านที่มีกำลังนะครับสายรูด ก็คือเราจะรูด3 4 5ใช่ไหมอย่างรูด3 4 5อย่างเงี้ยถ้า3มามันจะมี3กี่ตัว3อะไรบ้าง38 39 30 31 32อะไรประมาณนี้ นะมันจะไม่มี3อื่นนะครับ ถ้า4มาก็มี4อะไร48 49 40อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็เลขบนนะมันเป็นแค่495นะมันไม่ใช่เลข8นะจะได้ผมเนี่ยคัดมาให้ก็คือ03 04แล้วก็95จริงๆ94นี่ก็94ก็เขียนไว้อยู่นะ94ก็เขียนนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเด่นใช่ไหมเด่น5 6 7มันออก51นะครับ นี่นะครับ จริงๆ อันเนี้ยก็คือตัวเลขทั้งหมดนะครับจากทางช่องที่ลงคลิปแรกยันคลิปสุดท้ายตัดเลขตัดไปตัดมานะไปตัด94ออกเสียอย่างนั้น นะแต่ไอ้93 95 04นี่เอาไปนะ93 95 04นี่เอาไป ไปตัด94ออกเสียอย่างนั้นนะ แต้มนะครับก็เดินอยู่นะเป็น3แต้มนะครับ94ก็คือ3แต้มนะเดี๋ยวค่อยว่ากันไอ้พวกนี้ นี่ เห็นไหมมันจับออกมานะ แล้วก็ไอ้นี่เป็น55ก็คือ55 65ที่ว่าเลขบางทีอาจจะเป็นเลขพี่น้องอย่างเงี้ยก็จับกันไว้ เลข4ชุดนะครับ4ชุดที่ผมจับให้แล้วเคยบอกทุกคลิปว่ามันจะหลุดไปแต้มหนึ่งนะครับแต่ไม่รู้จะเอาตัวไหนไปลดนะครับผมเคยบอกไว้อย่างนั้น วันนี้มันเป็น55มันไปออก54เห็นไหมจำไว้นะเลข4ชุดนี้ก็บนล่างพวกนี้ก็จำไว้ดีๆนะครับ โอเคนะครับ มาพูดถึง ชุดโครงสร้างนะครับอันนี้เป็นชุดโครงสร้างของ งวดวันที่16นะครับงวดวันที่16เห็นหมดอยู่เนาะ อันนี้ให้แคปหน้าจอไว้ก่อนนะครับ ตัวเด่น ก็คือมันเป็นเด่นบนล่างอะนะ ไม่รู้มันจะมาบนมาล่างเหมือนกันแต่ตัวเด่นผมก็ลงให้ทุกงวดพี่น้องก็เห็นอยู่แต่ว่านั่นแหละ มันจะมาบนหรือมาล่างเราก็ไม่รู้นะ สำหรับตัวเด่นผมจะลงไว้ให้ตัวนี้9บวก4เท่ากับ13เด่น3 4 2นะวันนี้เด่น2 3 4นะครับ ถ้า2มานี่ก็เยอะหน่อยนะ2 3 4ซึ่งวันนี้ เยอะจริงๆนะอเล็ก2 3 4นี่ ดูดีๆมีตั้งแต่0 2 6 2 7 2 8 2 9 2เลยทีเดียวถ้า2มาแล้วยังไม่รวมกลับอีก นะ ถ้า3มาก็0 3 6 3ยัน9 3แต่ถ้า4มา4จะมาน้อยหน่อย0 4 1 4 4 4 6 4 7 4 5 4 4 5หรือ8 4 8 4นี่น่าจะตัดทิ้งได้อยู่นะแต่ถ้า4มานี่ก็ แต่4สวยนะผมว่าวันนี้4น่าจะอยู่ เดี๋ยว มันจะมาบนมาล่างคู่ไหนแล้วก็ไปหา ตัวเด่นบนเด่นล่าง กันเหมือนเดิมนะครับเราต้องไปหา หลักหน่วยนะ อันนี้งวดที่แล้วเด่น3 4 5นะครับแต่ไอตัววิ่งไม่มานะ แล้วไอ้5เนี่ยชนกันเยอะเนี่ย5 5 5 5 5ดันไม่มาใช่อย่างนั้น นะครับ เนี่ยหลักหน่วย จริงๆผมว่าจะใช้เจ้าสูตรนี้หรือว่าจะลองดูสักงวดไหมลองดูอีกสักงวดไหมว่า ตัวชน ผมก็เลยเน้นไปที่95นะครับกับ04กับ03แต่93นั้นผมวิเคราะห์จาก สัญจรนะงวดก่อนนู้นสัญจร ที่ไหนอ่ะ เขาออก93ไปแล้วไง ไม่น่าจะเป็น93แต่เขาดันไปเป็น94นะผมก็เลยเน้นไปตัวนี้ ผมเคยวิเคราะห์ให้อยู่ว่าไอ้เจ้าหวยสัญจร นะครับ สถิติหวยสัญจรผมเคยเขียนให้อยู่นะครับ มันมีอยู่เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะครับ นี่ สัญจรงวดล่าสุดรู้สึกจะเป็นชัยนาทนะครับ593เพราะฉะนั้นไอ้93น่ะมันไม่น่าออกไงงวดที่แล้วอันนี้พูดถึงงวดที่แล้ว ผมก็เลยเน้นไปที่95กับ04แล้วก็03แล้วไปตัด94ออกซะอย่างนั้นนะ 194มันก็3แต้มนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวจะไป คลิปหน้านะครับ คลิปหน้า เราจะลงหลัก10บนหลักหน่วยบนก่อนแล้วก็เราจะมาดูเอาโครงสร้างมาประกอบนะครับว่าความน่าจะเป็น ว่าไอ้2 3 4เนี่ยมันติดอยู่10หน่วยไหม นะ2 3 4ติดอยู่10หน่วยบนไหมถ้ามันติดอยู่10หน่วยบนก็ คิดว่าน่าจะมาบนนะ <coughs> แต่ถ้าเกิดว่ามันเด็ดอยู่ล่างก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่2 3 4นี่น่าจะคิดว่านะงวดนี้ น่าจะมาบนแต่ส่วนตัวนะผมดูจากตำรับตำรา นะหลายๆไอ้นั่นนั่นแหละ คิดว่านะ4นะครับ ชอบ4งวดนี้ นะ ชอบ4เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอันนี้เป็นชุดโครงสร้างเอาให้ แคปหน้าจอก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะมาลง หลัก10บนหลักหน่วยบน ก่อนนะครับ แล้วก็ เอาเลขวิ่งเลขอะไรหลายๆอย่างที่ว่าความน่าจะเป็นมันจะโอเคไหม นะแต่เลขวิ่งเรานี่ งวดที่แล้วนี่พลาดทั้ง บนทั้งล่างนะครับ ดูมันจะเดินต่อไหมแล้ว <coughs> เราจะเอาไว้เทียบเฉยๆนะครับใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้สำหรับไอ้เจ้าเลขวิ่ง รู้สึกว่า ถ้าวิ่งตัวเดียว รู้สึกว่าจะมีวิ่ง3อยู่นะ วิ่งตัวเดียวบนล่างนะ งวดนี้นะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับนี่แหละถ้าผมมาผมพูดกลับไปกลับมาเดี๋ยวพี่น้องก็งงเองผมไม่ได้ไป หน้าเดียวไงพูดหลายๆอย่างอะไรแล้วเดี๋ยวพี่น้องก็งงโอเคนะแคปหน้าจอนะครับ เอาแค่ ชุดโครงสร้างมาฝากนะครับคลิปใช้เวลาไม่มากหรอกใช้เวลาแค่ 7-8 นาทีพอนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวก็เปิดตำรา ดูหลัก10หลักหน่วยต่างๆแล้วเดี๋ยวจะมาลง10หน่วยบนให้เพราะว่าเลขล่างเรามีปัญหาอยู่ นะครับเลขล่างพลาดนะครับ โอเคคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ